ສະບາຍດີ ສະບາຍດີປີໃໝ່ເດີ້ ມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ແລກຂອງປີນັ້ນເອງ ກໍຄືວັນທີໜຶ່ງເນາະ ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองเด้อ บรรยากาศตอนเช้าเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณอ่าห้าโมงเช้านี่แหละ เดี๋ยวนุชจะพาไปเบิ่งชาวประมงที่เขาเจ้าอั่นขึ้นเรือมาแล้วเนาะ เขาเจ้าไปหาปูหั้นนะ อ่า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเพราะว่าเราจะไปซื้อปูนำเขาเจ้าเนาะมาเฮ็ดอ่ากินในตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงตอนเย็นเนาะ อ่า นี่ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะ นี่เขาเจ้าจะมีมองใส่เด้อ แบบมองใส่ปูหั้นนะ เขาเจ้ามาฮอดฝั่งแล้ว เดี๋ยวหนูจะพาย่างเข้าไปเบิ่งเนาะว่าเขาเจ้าได้ปูหลายบ่ บรรยากาศตอนเช้า เย็นสบาย
พอดีมาตั้งแต่เมื่อคืน นอนคืน นอนนี่สองคืน
ทำไมมันกลับกรุงเทพมันไม่ซื้อเป็นหนึ่งแล้วแค่
กูว่าไม่ต้องไปหาแล้วปลาหมึกกินแต่กุ้งแหละ
เมื่อคืนเขาอยากไปตกหมึกเรือสองคัน
อ๋อ
สองลำไม่ได้เลยหมึก
ไปเรืออะไรครับ
เรืออะไรไม่รู้ทางไอ้อะไรมะขามป้อมอ่ะ
อ๋อ
อ๋อหลายคนนะฮะเลยต้องเอาเรือใหญ่ไป
ใช่
ต้องมีปั่นนะแล้วพวกผมไปได้แต่มันไปได้
ไม่ไกลนะเรือของเรา
แต่
อืม
แต่ปั่นไฟให้ก็ทอดแหให้
อ่าอ่า
ก็ก็ได้ไป
ครับ
ก็ให้พี่หมดเลย
อืมอืมอืม
ถ้าไปงั้นไม่ต้องให้ของพี่หมดเลย
อ่าอ่าอ่า
มันถาม
ก็ได้กิโลฮะไปอะ
ไม่รู้ได้เท่าไหร่ ก็มีอีกลำหนึ่งออกมา จะกลับมาบ่ายๆเขาว่ามาถึงนี้บ่าย
อ๋อแสดงว่าไปตกปลา
ตกปลาด้วยหมึกอะไรด้วย แต่มีอีกลำหนึ่งมาถึงประมาณเที่ยงคืนกลับมาเข้าฝั่ง
เราไปกี่เห็นเหนื่อยแน่เลยออกกันทีก็ได้ห้าโลสิบโล
โอ้
หมดเลย
อืมอืมอืม
ต้มน้ำดำอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ได้
ครับ
โอกาสหน้าก็มาเที่ยวใหม่
ครับ
เรือถ้าเรือเล็กเนี่ยคิดคิดเท่าไหร่ถ้าไป
ก็อยู่ประมาณสองพันห้าสามพันแล้วแต่มีคนก็แต่ก็ปั่นของให้หมดปลาเรา
ครับอื มไปไม่ไกลด้วยนะ ไปฮะ
ไกลครับ
ขึ้นมันแรงเปล่าบูบบู
ก็ดูลมให้ครับ
อ๋อ
มันไม่
ไปได้ดูแลตามเกาะมันก็
อ๋อ เนี่ยนะเรือนี่นะหน้าหน้าหน้าท่าเราเนี่ยนะ
ก็ปั่นไฟไอ้เครื่องปั่นไฟ
ครับครับเครื่องปั่นล่อหมึกมาเนาะอืมแกะปูสดสดอันนี้ปูปูม้าเนาะ
ปูม้าครับ
โอ้แกะย่างกันเนี่ยอวนเสียเลยเนาะ
ครับไม่ได้ใช้ตลอดครับ
อ๋อ
อวนก็แพง
ใช่ไหม
ครับปั้นตกเกือบหกพัน
โอ้
แต่มันไม่ได้ใช้ได้ทั้งปีครับสิบกว่าครั้งก็ต้อง
เออก็ต้องเปลี่ยนแล้ว
เพราะปูมันกัดด้วย
เออ
เดี๋ยว ไปหามา
อืม
มันขาดง่ายปูน
แต่
ถ้าถ้าปูมันติดเยอะจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้กี่รอบหรอก
หนีบ
อ๋อครับเอามันถี่ถ้ามันถี่แล้วก็ตัด
ขาดตัดขาดเลยแหละ
ถ้าหนึ่ง
อ๋อ
เอาสายจะดึงมัน
อืมอืมครับ
ตามไป
โอ้ ม้วนหนึ่งก็หลายหลายพันเนาะ
ไม่เอาให้หมดเลย
ใครต้องการก็บอกนะคะยังมีนะคะปู
ยังมีอยู่นะจะเอาก็
ครับ
ตอนนี้กำลังมัดปูครับหนุ่มน้อย
น้อย
เก่งมากเลยมัดปู ช่วยช่วยอ่าช่วยกันช่วยกัน
ตัวนี้ต้องระวัง
นะ สี่จุดสาม
น้ำหอยก็ไปหอยหวาน
ให้เราคูณเลยสี่จุดสามคูณ
นี่ปูม้า
สามร้อยห้าสิบ
กำลังแกะปู
พันห้าห้าบาทเอาห้าบาท เอาตาม
ตัวยาง
เอาไปเลย ต้องทางแล้ว
น่าจะสองขีด
อ๋อครับหมดแล้วครับ
อ๋อ
ตั้งสองขีดแปดสิบบาท หาน้ำมันเรือวันก็เกือบจะพอละ
เออมันแพงเลยเนาะ
หายากเลยเออถ้ามันหาง่ายๆอย่างพอเนี่ยวางหาหกคืนแต่สี่โล
อ่าโอเคโอเคนี่เท่าไหร่ตอนนั้นน่ะกิโลแล้ว
นี่แกะปูครับ ปูอวนลากเนาะ
สามโล
ปูลากอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
ปูวันวันวัน
อวนอวนลอย
อวนปูครับ
อ๋อ
เพราะมันชนิดของมัน
อ๋อ
อวนปู
ถ้ามันเข้าเยอะๆคงไอ้นี่เนาะลอย
ไม่เยอะครับ หายากครับไม่ใช่คืนเดียว
เหรอ
ไม่ใช่วันต่อวันนะครับ
อืม
หายาก
ที่แบบหน้าของเขาถ้ามันไม่มีก็ไม่มีเป็นช่วง
ส่วนมากจะเข้าหน้าไหนครับ ปู
ๆมันจะมีตลอดแต่ว่ามันต้องอยู่กับการมีคลื่นมีลม
อ๋อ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 
ปูมันจะติดติดตอนมีคลื่น
ครับ ก็เคยลงไปเห็นลอยลอยลอย
โดยมื้อนี้เราก็ได้ปูหลายตัวเลย ซื้อมาเลยเนาะเพราะว่าเราจะเอามาเฮ็ดกินในมื้อเช้าเนาะนึ่งกินหั้นนะแล้วก็เอาไปกินมื้อแลงนำเนาะตอนนี้เราก็มากินข้าวเช้ากัน เพราะว่าไปสั่งข้าวต้มอยู่ร้านอ่าอาหารข้างๆเนาะมากินแล้วก็ มีผัดผักมีนึ่งปูมีหลายอย่างอยู่อาหารเช้าในมื้อนี้เนาะหลังจากกินอาหารเช้าแล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อปีใหม่เด้อวันที่หนึ่งเนาะ อ่าเราก็จะมีวิธีไหว้แม่ย่านางเนาะของรถนั่นเอง ซึ่งคนไทยหั้นนะเขาเจ้าจะเฮ็ดทุกปี เพื่อให้เราเดินทางปลอดภัยสินะเนาะ ให้แม่ย่านางปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเนาะให้เราเฮ็ดหยังกะโชคดีหั้นนะ นี่ วิธีในการไหว้เนาะขอให้ อ่าเดินทางไปไสมาไสกะอยู่รอดปลอดภัย ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดวิธีการเนาะจะมีเครื่องส้มของหวาน ไหว้แม่ย่านางกัน ในตอนเช้าก่อนจะออกเดินทางไปเที่ยวนั่นเองเด้อเฮาก็มาไหว้อ่าแม่ย่านางของรถก่อนเนาะ บรรยากาศภายใน งานเนาะที่เฮ็ดพิธีไหว้แม่ย่านางของรถกัน ซึ่งมื้อนี้อะเนาะอ่าเฮาก็มาหลายคนเพราะว่าญาติพี่น้องเฮาตั้งว่ามากันประมาณยี่สิบแปดคนนี่แหละรวมญาติเนาะรวมญาติของแฟนนุชเนาะ คือแบบอยู่กรุงเทพนำอยู่อุดรนำเนาะก็คือมาหมดเลย <laughs> เนาะแล้วก็มาเที่ยวเพิ่นมาหลายปีแล้วที่บ่ได้มาเที่ยวนำกันแบบนี้เพราะว่าเนื่องจากมีโควิด สิบเก้า นำอะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เลยบ่ค่อยได้เจอกันสินะปีนี้ก็ปีเป็นปีที่โชคดีเนาะได้มาพ้อกันได้มาอ่า กินปีใหม่นำกันสินะ โดยตอนนี้ก็แล้วละเด้อแล้วเราก็ ไปไหว้แม่ย่านางของรถไผรถมันสินะเนาะ แต่ละปีเพิ่นก็จะมีวิธีแบบนี้ที่อ่าคนไทยคนลาวเนาะคล้ายๆกันนั่นแหละเขาเจ้าก็ ไหว้เนาะเพื่อเอาปีใหม่เดินทางไปไสกะขอให้ปลอดภัยสินะ นี่เนาะเพิ่นจะเอาอันดอกไม้มามัดใส่รถเลยแบบมัดใส่หน้ารถหั้นนะ นี่เนาะบรรยากาศ น่าฮัก <laughs> หลังจากเฮ็ดวิธีเนาะไหว้รถแม่ย่านางแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเที่ยวเด้อในตอนเช้ามื้อนี้เนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อปีใหม่ เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยไปเจอกันอยู่อ่าสะพานฮักแซมเนาะ ระยองฮีนั่นเองเด้อตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะบรรยากาศ ดีอะงามหลายเนาะอ่าหม้องนี้ก็จะมีปล่อยปูปล่อยปลาเนาะปล่อยนกหั้นนะ แล้วจะมีสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะจะเป็นป่าชายเลนที่นักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวหลายๆหั้นนะเขาเจ้ามาปล่อยปูปล่อยปลาอยู่นี่แหละทุกคน จะมีอ่าสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะซึ่งมื้อนี้ที่เรามาเนาะก็ใส่เสื้อทีมกันเพราะว่ามาหลายคนเติบได้ประมาณยี่สิบแปดคนพู้นน่ะ <laughs> พี่น้องหลายเนาะ
ไม่ไม่โอ้โหโอ้เจ็บเพื่อน เร็ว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 
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอย่าอย่าเดินโยก
โดยหลังจากมาถ่ายรูปมาย่างชมบรรยากาศเนาะอ่าแล้วเราก็จะเดินทางต่อเนาะเพื่อจะไปกินข้าวเที่ยงกัน อยู่ที่ร้าน มิลลี่ฟาร์มปูนิ่มเนาะระยองนั่นเองเด้อซึ่งอยู่ในนี้เพิ่นก็จะมีอันห้องพักอยู่ในโตเลยแล้วก็มีร้านอาหารเนาะถ้าว่าไผแบบ มักบรรยากาศแบบนี้ก็สามารถจอง อ่านำเพิ่นได้เนาะห้องพัก นี่ ในน้ำก็จะมีปลาให้แบบนี้เลยทุกคนเนาะ มากินข้าวแล้วก็ เบิ่งปลาไปนำให้อาหารปลาได้เนาะ โดยตอนนี้เราก็มาฮอดร้านมิลลี่ฟาร์มปูนิ่มแล้วเด้อร้านอาหารเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็กินข้าวเที่ยงกัน ก่อนจะออกเดินทางไปเที่ยวต่อ มีปลาด้วย ปลาที่มันขังไว้ บรรยากาศอยู่ภายในร้านอาหารของเพิ่นเด้อ บรรยากาศดีเนาะ อาหารก็แซ่บหั้นนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวหนูจะพาไปเที่ยวอยู่ที่เกาะมันนอกเนาะ อยู่จังหวัดระยองนี่แหละ เราจะขึ้นเรือไปเนาะ โดยฝากติดตามนุชแหน่เด้อเพื่อบ่พลาดคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้านี้อ่าจะม่วนเนาะ เพราะว่าเราจะเดินทางไปเกาะกัน เกาะมันนอกนั่นเองเนาะ ตอนนี้เราก็ อ่าอยู่ในร้านอาหารหลังจากกินข้าวกินหยังแล้วเราจะออกเดินทางกันเด้อ บรรยากาศอยู่ในร้านกินข้าวเนาะก็คือแบบมื้อนี้ก็ อ่า มีหลายคนเนาะมีแต่ญาติพี่น้องเรานี่แหละ อ่า น่าฮักน่าฮักครอบครัวของเพิ่นก็น่าฮักดีเนาะใจดีทุกคนเลย โดยสบายดีปีใหม่ทุกคนเลยเด้อขอให้สมหวังปรารถนาเนาะขอให้โชคดีเด้อบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอ่าเดี๋ยวหนูจะพาไปเที่ยวเกาะมันนอกกันแล้วก็ไปเบิงเตาไปเบิงป่าเนาะอยู่ในเกาะเด้อบ๊ายบาย